ยะถา วาริวหาปุราปาริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปปติ อิชิตังมัจิตังตุมหังคิปะเมวะสมิสตุ สัพเพ ปุเรนตุสังกปา จันโทปนารโสยถามณิโชติระโสยถา วิวัชชันตุสัพ พะโลโค วินาศตุมาเต ภวัต วันตรายโยสุขีทีกายุโกภวะอภิวาทนาสีเลีย สเน จังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวันทันติอายุวันโนสุขัง ภา ลัง